ส่งชุดอาจารย์ยัดดีๆนะคะเดี๋ยวต้องอธิบายอาจารย์ไม่อธิบายก่อนแล้วก่อนจะเอาขึ้นไปอ่ะ
รู้เขากดเอากดเอา
หรือไม่ต้องอธิบายละ
เขากดเอากดเอา
อ่ะ คือต้องอธิบายทุกอย่างไม่ได้เดี๋ยวออกมานะบอกแล้วเราเก่งเต็มที่จริงตั้งใจจะไปให้อาจารย์นะแต่ไปไม่ได้จริงเพราะว่ากลับมา
ไม่เป็นไรค่ะ
ล้นไปหมดเลยค่ะโน่นอีกถุงนึง
ถ้าฟังบอกไปเขาคอก็โอไม่น่าจะ
โอ้นกขับรถไปโหลมนกขับรถ
หลังด้วยหนู
มองไหม อัดข้างหน้าได้ลูกไปข้างหน้ายินไปเอ้ยลูก
ได้ได้เลย
อ่ะ
แบบ
ยัดไปข้างหน้าก็ได้ยัดไปข้างหน้าก็ได้
แล้วหนูก็สีขาววางเลย เดี๋ยวครู
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เท่าไรก็เท่ากัน
ก็หอบเงินให้มานี่ก็ไม่ได้นับเลย
<laughs>
เก็บกันมาใส่ถุงมา
อ่ะปิดได้เลยค่ะปิดได้เลยป.5 ป.6 เท่าหนูนี่เนี่ย อาจารย์ถ่ายรูปมาเป็นเด็กป.2 ป.3 นะยิ่งดีนะเราไม่จัดไปรอ ค่ะค่ะ อ่ะ <laughs> โห หนูไปเอาของในตู้นอนเลยลูกไป32
ค่ะ
กม35
ค่ะ
ชมพู3ชมพู24สีฟ้า
สีฟ้าเช่า24 ชมพูก็ชุดผู้หญิงนะคะเช่า 24
อ๋อฟ้า 26 24เท่ากันเหรอไม่ 26เหรอ
24 เท่ากันแล้วก็ผู้ชายอีก4ไงคะสีชมพู
ผู้ชาย 4อ่ะ
เป็น28ที่ใช้จริง
ค่ะ
แดงสมัครแล้วผู้ปกครอง
อ๋อ อาจารย์ขาไปพรุ่งนี้
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์อาจารย์เอาใส่เลยนะบอกว่าปนกเป็นคนสปอนเซอร์ให้
เขาก็ไม่ซ้อมแล้วไงคะเพราะเขาไม่ได้แสดงอ่ะ
อ๋อ ถ้าโทรหานกให้เลยนะคะ บอกนกได้ถ้าไปทันอาจารย์ให้ใส่ไปเลยเด้อ
อืม เดี๋ยวบอกครูค่ะ
อ่ะบอกว่า
แต่ต้องกระซิบเดี๋ยวคนอื่นจะไม่นี่
ทางร้านเขา อ่ะทางร้านเป็นสปอนเซอร์ให้เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ทางร้านนะคะแค่นั้นนะคะเขียนไปสีชมพูผู้หญิง32เปิดพัดลมหน่อย
ได้ ใช่หรอ
แล้วก็ใช้จริง24
ผู้หญิง 32 ผู้ชาย ใช้จริง24
ข้างหลังไปเลยข้างหลังต่อไปเลย แล้วก็ สีฟ้าเท่ากันลูก แล้วผู้ชาย4ชุด อาจารย์ที่เหลือๆน่ะอาจารย์จับใครใส่ได้ใส่ไปเลยนะคะนกไม่ซีเรียสนะคะ
คนซ้อมเขาไม่เอาไม่ใส่ละค่ะมันไม่ท่าไม่พอเขาก็ไม่เอาขึ้นผู้ชายกี่ชุดนะคะสี่ชุดค่ะลูก
คือ อ๋อกลัวท่าไม่เหมือนกัน 4ชุด คิดไปชุดละ200มีเครื่องประดับด้วยนะคะลูก ใช่สบายทำไม่เรียบร้อยแล้วไงลูก
ด้วยเนาะ
ก็ตอนนี้มันทั้งหมดเท่าไหร่นะเดี๋ยว เอาความเป็นจริงลูก
ทั้งหมด68ชุดค่ะ
68เอาราคาคิดจริง
68คูณ200
44 48
มันไม่ใช่68หรอ
ใช้จริง 52
1400 แต่หนูนับเงินกันนะว่าหนูนับเท่าไหร่ ไม่ได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้หนูจะมาจำไว้ก่อนเนาะ
ทางรถตั้งใจ ได้ค่ะได้ค่ะได้หมดเลยค่ะอาจารย์โอเคค่ะ
เดี๋ยวหนูนับเงินก่อน
ไม่มีตังค์บอก